โอ้ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่จริง สวัสดีครับท่านผู้ชมวันที่หกธันวานะครับ วันนี้ผมก็ออกล่าหาผึ้งเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานไม่ได้ออกนะครับ ลูกค้าก็รอนะครับ ลูกค้ารออยู่ นี่ก็ขี่รถมาเจอหนึ่งรังนะครับแต่ไม่ใหญ่ครับ ไหลแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จะมีน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่รู้สึกว่าตัวมันจะ เปิดหัวน้ำให้เห็นนะครับมาดูกัน นี่นะครับ ซึ่งมันเปิดหัวน้ำอยู่นะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลอง พ่นควันดูครับ นี่เลย อ๋อมีนะครับ น้ำใส่แจ๋วเลยครับ หลังนี้ ขอตัดนะครับ สวยงาม นี่ครับได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ดูน้ำกับพระอาทิตย์ได้ครับ ไม่ค่อยเห็นหรอก ให้ดูไปงั้นแหละใส่แจ้ว สวยงามครับ ตอนนี้ผมก็ลุย ข้างบ่อปลาเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นบ่อเลี้ยงเป็ดนะครับ ลุยเข้ามาก็นู้นเดินเข้ามานะไกลอยู่นะครับ แต่ก็เจอครับหนึ่งรัง เหมือนจะมีคนลอยจะตีนะครับ แต่ตอนนั้นน่าจะไม่มีน้ำนะครับ ดูแล้ว ซึ่งไม่ได้มีแค่ผมหาเพียงคนเดียวนะครับมีคนอื่นด้วยนะครับ ตีไม่ได้แต่ผมจะตีนะครับ เมื่อเขาเอาไม่ได้ ก็เสร็จคนที่เอาได้นะครับ มันเป็นวัฏจักร ของคนที่รู้เวลานะครับ หนวดแทบไหมครับ รอย รอยกรรไกร คมๆนะครับดูนะครับ ตัดกิ่งไม้ครับ นี่ครับ คมกิ๊บนะครับ ปีพึ่งอยู่ นี่ครับเราก็ตัดเข้ามานะครับ แต่เอาพึ่งไม่ได้นะครับ หรือตีไปแล้วก็ไม่รู้นะครับอันนี้น่าจะเกาะใหม่หรือเปล่า แต่ก็ ผมดูกิ่งแล้วไม่น่าใช่นะครับ น่าจะตีไม่ได้นะครับเพราะว่าอ่อนไปหรือว่าไม่มีน้ำ ประมาณนั้นนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว ผมตีได้ครับรังนี้ เพราะว่า มันมีน้ำครับ แต่ทีเนี้ย ผมจะ นั่นยังไงให้มันสวยออกไป เพราะว่ามันเกาะกันมั่วมากนะครับ มั่วจริงๆนะครับ แต่เขาอาจจะตีไปแล้วแหละ แต่คิดว่านะครับ เพราะว่ารังใหม่นะครับ เพราะว่าผึ้งมันเกาะไม้มั่วขนาดนี้นะครับน่าจะเป็นรอบที่สอง ขอตัดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดได้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ รังยังสวยนะครับ ยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับ ดูรอบๆก่อนครับว่ามีอีกไหมนะครับ จะได้ตีไปทีเดียวเลย นี่นะครับ น้ำสวยๆใสๆเลยนะครับ สวยงาม สรุปก็คือ ง่ายๆนะครับหลังนี้ ผมน่าจะมาตีรอบสองของคนที่ตีไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะว่า ดูทรงแล้วนะครับ ชัดเจน เขาตีไปก่อนแล้วน่าจะใหญ่กว่านี้ ผมน่าจะอยู่แค่สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ หลังนี้ เพราะไม้มันก็ รอยที่เขาตัดมันก็ยังไม่ ไม่แห้งดีเท่าไหร่นะครับ น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับประมาณนี้ครับอาทิตย์สองอาทิตย์ ประมาณนี้นะครับ สิบวัน แต่ไม่เป็นไรครับกำลังสวย เขาอาจจะได้แก่ๆไปนะครับ แต่ผมได้อ่อนๆนะครับโอเคครับคุ้ม ไปดีกว่า ตอนนี้ผมก็แวะ มาดูทางออกนะครับ แวะต้นกำปูหน่อยครับรถจอดนู่นนะครับ ผมก็แวะมาดูต้นกำปูนิดนึงเผื่อมีนะครับ เพราะน้ำมันเพิ่งจะลงไปนะครับ เผื่อฟุกครับ เดี๋ยวไปดูในนู้นหน่อยนะครับ เพราะเมื่อก่อนเกาะต้นกำปูเยอะมากครับ ไม่มี ไม่เดินไปดีกว่าขี้เกียจกระโดดข้ามนะครับ ดูต้นกำปูแล้วก็ออกไปที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวเจอแล้วจะถ่ายดูครับ เดินเสร็จเรียบร้อย ต้นกำปู ไม่มีเลยครับ ไม่มีสักลัง แน่นะขากลับอาจจะเจอ แต่คิดดูแล้วไม่น่ามีครับเพราะนกมันอยู่นะ ไปครับไปหาที่อื่นต่อ ออกจากป่าเมื่อกี้มานะครับ นี่ครับ แล้วก็ ขับรถมา หน่อยหนึ่งนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งลอย ลงปลาไหลกัน คันนาก็พังหมดนะครับไปขุดของเขาขนาดนี้ เข้าใจว่าหากินนะครับแต่คันนาของเขานะครับ พาคนอื่นไม่ได้หากินด้วยนะครับ ครับมาดูกันครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ผมเห็นดำๆข้างในนู้นแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ต้องดูดีๆครับ น่าจะใช่นะครับ ดูกันนะครับ อ่าใช่จริงๆด้วย นู่นนะครับ ดำๆนั่นนะครับ ตรงนี้ไม่เห็นนะนี่ต้องดูช่องนี้นั่นนะครับดำๆคิดว่าใช่แน่นอนนะครับ อ่ารูไปก่อน ต้องลองลุยดู เคาะก่อนครับไล่งูนะครับ มันจะไปไม่ไปไม่รู้ครับเคาะไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับปลอดภัย มาดูให้แน่ใจเลยว่า มันใช่แน่ไหมนะครับ ถ้าใช่เราก็ จัดการครับ ถ้าไม่ใช่เราก็แห้วครับมีแค่นั้น มาดูมุมนี้ครับ อ่าใช่จริงๆครับ แตกตื่นแล้วด้วยครับ นั่นนะครับ ใช่นะครับผึ้งนะครับผึ้งมิ้มนะครับ เดี๋ยวค่อยย้อนมาตีนะครับ ดูทางนี้ก่อน ทางนี้ก็เหมือนจะมีนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นครับต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ว่าจะเข้าได้ไหม หวดครับหวด หวดเข้าไป เปิดช่องเปิดทางนะครับไล่งูนะครับที่นอนตามต้นไม้ด้วยนะครับ ช่องนี้ไม่เห็นครับ ลุยต่อไปครับ เขามาทำอะไรกัน ตรงโล่งครับ มุดไปดูครับ ปลาทุกคนเข้ามุด หนาม เดี๋ยวว่าหนามมันก็ไม่มีหนาม ไม่มีครับรูนี้ไม่มีครับ ไป อีกที่ ดู ไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีก็ตีนะครับ ถ้าไม่มีก็เดินต่อไป ผงเข้าตาเรียบร้อย สักครู่นะครับขอเอาผงออกจากตาก่อนนะครับ ไปลุยกันต่อครับแต่ดูแล้ว เหมือนจะมีคนมุดเข้ามาหาเหมือนกันนะครับ แต่ทำไมไม่เห็นรังนั้น ถ้าเขามุดมาหาผึ้งนะครับ ยังเคืองตาอยู่ครับ แต่ถ้าเขามุดเข้ามาเพื่อที่จะมาลงเบ็ด หาปลาไหลก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ถ้าหาผึ้ง คนหาผึ้งจะต้อง เจอแน่ครับรังนั้น มองดีๆยังไงก็เจอนะครับ มาดูพุ่มนี้กัน ว่าจะมีหรือเปล่า ไม่รู้ว่านู้นใช่หรือเปล่านะครับ เห็นดำๆต้องลงไปดูนะครับ โอ้ย เหยียบเข้าไป อันนู้นไม่ใช่ครับ ตรงนี้ไม่มีครับ เดี๋ยวนี้งูเห่าเยอะนะครับ เขาก็มาหากันบ่อยอยู่ แต่เผาซะขนาดนี้ มันจะอยู่ไหมเนี่ย ไม่ใช่งูนะครับผึ้งอ่ะจะอยู่ไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอแล้วค่อยว่ากันนะครับ เรา แม่บ้านผมนั่งอยู่นู่นนะนั่งจะงองอยู่นู่นนะครับ ไปครับไปลุยกัน หลังนี้ ดูครับผมต้องตัดทางเข้าแบบ งาน ใหญ่เลยครับ กว่าจะเข้าไปได้นะดู พูดไว้ก่อนนะครับการเขาแตกหลังมาครับ ผมต้อง ถางนะ ถากถางไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเอารังผึ้งรังนี้นะครับ พ่นไปแล้วหนึ่งที ทีที่สองครับพ่นไปแล้ว นี่นะครับ สวยนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ น้ำก็ ยังไม่ปิดนะครับแต่เต็มนะครับ ขอ ตัดก่อนนะครับเดี๋ยวมันดูกันรังเต็มๆว่าจะสวยแค่ไหนครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับนี่นะครับ มาเขย่าดูความสวยกันครับ นี่ครับ ตัว เต็มๆนะครับน้ำเต็มๆนะครับ สวยงามครับ ไปหาทางอื่นต่อ เข้าแล้วครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับนู่นครับกำลังเลื้อยเลยครับ ขึ้นไปแล้วครับ นั่นนะครับเห็นดำๆนั่นนะครับไอ้เห่านะครับ ดูนะครับ ใหญ่มากนะครับ ถ้าไปชั่งก็น่าจะ เป็นโลครับ แล้วจะมาตรงหัวผมด้วยครับ ถอยดีกว่าครับ มันนึกจะโดดมันก็โดดนะครับ ใหญ่ซะด้วย เห็นท้องขาวแล้วนะครับ ไปดีกว่าครับ หลังจากหนีจากงูเห่ามานะครับเราก็มาแวะข้างทางกันเรื่อยๆครับ ลองดูครับว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ เห็นมีป่าก็ลุย หนีงูเห่ามาแล้ว สบายใจ ดูแล้วไม่ค่อยน่าน่ามีเท่าไหร่เพราะว่าดูเหมือนเขาจะมาตัดกระถินไปให้แพะกินนะครับ กระถินล้มๆ คิดว่าไม่น่าจะมีแต่ก็ต้องดูครับ เผื่อฟุก เผื่อฟลุกฟลุก ฟุก เผื่อฟุกนะครับเผื่อได้เผื่อเจอ ดูต้นสะเดานะครับ ดูแล้วไม่น่ามีครับ จะลังหนูครับนู่นครับลังหนู นู่นลังกระรอก นู่นลังหนู ผึ้งไปไหนหมด โอเคไม่มีเราก็ออกครับ ถ้ามีแล้วก็เดี๋ยวจะฉายให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ แม่บ้านนะครับเจอข้างทางนะครับ หลังเล็กๆนะครับ ที่อลังการนะครับ ลังเล็กที่อลังการ เดี๋ยวจะให้แม่บ้านยืนถือ โทรศัพท์ ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผึ้งใกล้ๆก่อนนะครับ นี่นะครับ อย่างใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มาก ต้องแม่บ้านแล้วครับผมเองแล้ว ผมถือเองแล้วไม่ต้องถึงแม่บ้านแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ดูหัวน้ำครับ ใหญ่โคโค โคตรใหญ่ อาจจะมีบางคำที่พูดไม่เพราะไปบ้างนะครับอย่าไปถือสานะครับ คนอื่นด่ากันกระจุยกระจายนะครับ เขายังอยู่กันรอดนะครับ โคตรใหญ่ครับโคตรใหญ่ ใหญ่จริงครับรังนี้ ตอนนี้ผมต้องเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์รูเคลียร์ที่เคลียร์ทางนะครับเพราะว่า มัน บางทีมันติดนะครับ โอเคผมขอตัดก่อนนะครับเดี๋ยวดูรังเต็มๆกัน หัวน้ำใหญ่มากครับรังนี้ โคตรใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่จริง ใหญ่จัด เดี๋ยวเจอกันรังต่อไปครับ นี่ สวยงาม ตอนนี้ผมก็เจออีกหนึ่งรังนะครับ ขี่รถมา ก็ เห็นพอดีนะครับ กำลังบินออกไปเยี่ยวด้วย หนามพุทราก็เยอะจัง แหลมเชีย หนามพุทราเกี่ยว ต้องลงเหนือลมเลย นี่นะครับ แมงมุมอ้วนนะครับ ดูแมงมุมครับโตเลอร์เลย ให้มันหนีไปก่อนครับ กินผึ้งอ้วนเลยเชียว นี่ครับ โอเคครับขอตัดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เจออีกหนึ่งรังนะครับ
ล้างป่ะ
ไม่ล้าง โอ้จะล้างล้างแล้ว ล้างล้างแล้วจะมาดูน้ำกันครับ ล้างล้างแต่เดี๋ยวจะดูน้ำว่ามีน้ำไหม เรามาดูน้ำกันนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับแต่ล้างล้างแล้วนะครับ ถ้ามีน้ำก็จะเอาน้ำไปนะครับ โอ้ย มาเคาะดูน้ำกันครับ โอ้น้ำเต็มเลยนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ หรือไม่มีเลย
มีฝั่งกระโน้น
มีก็มี
น้ำฝั่งน้ำ
มีครับแต่ไม่เยอะนะครับ เอาไปครับ
เสียดายอ่ะ
ท่านผู้ชม ผมเจอยอดกระปูอีกแล้วนู่น
เนี่ยตาย
นั่นครับ
หวังด้วย
ไปขึ้นกันดีกว่า นี่ครับ ได้แล้วนะครับน้ำเต็มๆนะครับ ลงก่อนครับสูงเสียวอันตรายครับ หลังจากที่ตี ต้น กำปูเมื่อกี้มานะครับ ก็ออกมาจากตรงนั้นแล้วก็ มาเลาะข้างทางครับเจออีกหนึ่งรังครับ แต่ตอนนี้ลงจากข้างทางนั้นข้างทางอยู่นี่นะครับ ก็หาที่ลงมานะครับ เจอแล้ว ขึ้นยากมากครับดูแล้ว นู่นครับ คือ ต้นแบบว่าชะลูดขึ้นไปเลยนะครับ นี่ครับเกาะปลายกิ่ง จะทำยังไงให้ได้ลงมานะครับ จะต้องสอย ผมขอหาวิธีก่อนนะครับ เขย่าดูแล้วนะครับ ล้างนะครับน้ำตาลเลย ไปหาที่อื่นต่อครับ ลูกค้าโทรตามแล้วครับต้องไปแล้ว